형! 그 사람. 그냥 둘이, 둘이, 둘이. 하나, 둘, 셋. 한 번 더. 하나, 둘, 셋. 나 혼자.
아, 혼자. 어, 좋아. 나 사진 잘해.
พอกันอีกแล้ว ไปเล่นน้ำทะเลครับคลิปนี้ยังอยู่ 해운대 부산เหมือนเดิมครับ ไปเล่นน้ำทะเลกัน ยองชัว คลิปนี้จะไปเล่นน้ำทะเลตอนกลางเว้นนะครับโดย ตอนกลางเว้นเราจะไปตอนค่ำอีกไปเบิ้งผู้สาวครับผู้สาวครับไปเบิ้งผู้สาว แคมทะเลเกาหลีมันซิมีบ่ถอดเสื้อผ้า คือทะเลบ้านเฮาบ่ ไปดูกันครับ อันนี้ก็ห้องพักเราครับ ลงมาห้องพักแล้วเราก็ไปเล่นน้ำกัน ห้องพักเราอยู่นี่เมื่อคืนนี้เราขึ้นไปในคลิปก่อน เราจะไปเล่นน้ำทะเลเกาหลีกันครับโอ้คนหลายนะครับพี่น้องเอ้ย สลัมมาเนาะ คนหลายครับ ทะเลเกาหลีครับนี่ครับ มากับโมคือเก่าครับ ริมหาดก็จะมีอาหารขายอาหารทะเลครับ แคมหาด มีปลาเป้าด้วย คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ ทะเลเกาหลีมาเล่นน้ำทะเลเกาหลีครับ คนหลายครับ
어디가 그냥 같이 여기 있어가 저기 하지 마.
คนเยอะมากครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกผมว่า คนหลายครับ
봐봐, 빨리 여기 산대.
เหยียบทะเลทรายเกาหลีก็โอ้ อันนี้จุกุมตุโก
어?
จุกุมตุโก ใช่ไหม
어.
เหยียบทรายเกาหลีครั้งแรกครับ ไปเหยียบน้ำทะเลเกาหลีครั้งแรกกันนะ ไปเหยียบน้ำทะเลเกาหลีกันครับ คนเยอะครับคนเยอะ เหยียบน้ำทะเลเกาหลีครั้งแรกกันครับ ชัวร์จันชัวร์ชัวร์ ไปโดดก่อนขยับขยับ
됐어. 어? 왜?
ไม่ได้พ่อน้ำทะเลโดนแล้วครับ ใส่กันที่กับเขา ไม่ได้พ่อน้ำทะเลโดนแล้วครับไป go
저기, 저기, 저기 마스크. 저기.
ครับวันนี้เราจะมาเล่นน้ำทะเลครับเราไม่ได้พอน้ำทะเลมา3 ปีครับ ไปเล่นทะเลครับ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วเห็นไหมขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วข้างหลังมาแล้วเห็นไหม บ้านนอกไม่เหมือนบ้านนอกไม่เคยเห็นทะเลครับ มีคนมาเล่นเยอะเหมือนกันนะครับ ดูข้างหลัง ดูคนมีฝรั่งอาบแดดพร้อมด้วยครับ เอามาเล่น กีฬาเหมือนกันครับ เขาก็มาเล่นกีฬาคือกันครับ ตีเมียงนะตีแบด ไปไกลพูนครับ คนมาเล่นเยอะมากนะครับ ดู เยอะ หลายอยู่เด้ คนหลายหลายครับ เอาละครับคลิปนี้กลางเว้นไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวจะมาถ่ายตอนกลางคืนอีกนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายตอนกลางคืนอีก เดี๋ยวเล่นตอนกลางเว้นจะไปกินข้าวครับ เก็บแห้งไว้เล่นน้ำทะเลกับคุณมูครับ ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวถ่ายตอนกลางคืนอีกครับ โอ้ คืนแรกครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นอีกนะครับ มาเบิ่งคลิปนี้จะพามาดูเกาหลียามแลงๆครับทะเลเกาหลียามแลงๆเนาะ เกาหลียามแลงๆ บรรยากาศมันสิเป็นอย่างไรเนาะ อันนี้ทะเลครับ ทะเล เบิ่งคลื่นเอาเบิ่งว่ามันเป็นคลื่นแหมฟังเสียงคลื่นเด้อได้ยินบ่ ข้างๆมันก็จะมีมองเรือท่องเที่ยวเนาะเรือท่องเที่ยว บรรยากาศคล้ายๆกับ พัทยาบ้านเราเนาะมันจะมีร้านอาหารเนาะ ริมทะเล
저녁엔 여기를
มีตึกสูงๆเนาะตึกงามๆว่างร้อยสั้นนี่แหละ บรรยากาศครับ คล้ายๆพัทยาบ้านเราเนาะ อาจจะคล้ายๆพัทยาบ้านเรา วิว สวยครับบรรยากาศสวยมาก ไปพากันไปย่างลิ้นครับ พาไปย่างลิ้น พาไปย่างลิ้นเบิ่งบรรยากาศเกาหลียามแลงๆเนาะทะเลเกาหลียามแลงๆเนาะ ไป ให้เบิ่งเด้อเบิ่งทางหลังเด้อเบิ่งให้เบิ่งหน้าไปเด้อ มีร้านนะมีร้านสะดวกซื้อครับลมเย็นๆบนตึกสูงๆร้อยสั้นไปแล้วประมาณนี้ คุณเรือร้อยสั้น คนหลายครับยามแลงนี่ อาจจะ ลมพันวีวีครับเย็นสบาย วีวี อยู่ที่บ่
응?
พาไปย่างเหรียญครับน้องพาไปย่างเหรียญ พูดละ
우와,
ว่าพูด
어서 멋있다. 네.
บรรยากาศรอบๆครับ อันนี้ห้องพักผมอยู่ตรงนี้ครับ ปูซาน เอ็กเดอะสกาย ถ้าขึ้นไปนี่ประมาณ 20,000 ครับคนละ 20,000 บ่ มันบ่เห็นไหม ขึ้นไปข้างบนคนละ 20,000 ครับชมวิวเนาะ คนละ 20,000 30,000 30,000 วอน 30,000 วอน เกือบพันครับ เดี๋ยวพาชมทะเลเกาหลียามแลงๆครับ พาเดินหาทะเลครับ ย่างน้ำทราย
여기 없어 여기 산디.
โบ ผู้ เจ้ากี้ก็จะสลับมานะคนหลายครับทางนั้น ยามแลงครับ คล้ายๆหาดพัทยาหาดบางแสนบ้านเฮาครับ คนยางหลีดหลายมีกับข้าวขายพร้อมทั้งทึ่งนะ ตึกสูงๆ คลื่นฟังเสียงคลื่นนะฟังเสียงคลื่น ฟังเสียงคลื่นนะ โอ้โห พอถือ ห้อง คือสลัม ไปยังทุลีทุลีทุลี 하나 둘 셋 한 번 더. 하나 둘 셋. 나 혼자.
아, 오케이.
나 혼자.
어, 좋아. 나 사진 잘해. 잠깐만. 어떡해? 어디? 어리? 어리?
여기다 여기다 여기다.
아, 진짜로?
아 진짜로.
이렇게? 한번
มันก็จะมีข้อห้ามนะครับนี่ มันก็บอกว่า ต้องใส่มาแมสลงไปนะครับห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ห้ามคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยลงไปเนาะห้ามใส่ชุดอะไรที่เรียบร้อยลงไปเนาะ เขาให้ลงเวลาเท่าไหร่ครับเวลานี้ ตี 5ถึงเท่าไหร่วะ ถึง3 ทุ่มประมาณนี้ครับพออ่านคร่าวๆได้สำเนียงแหละ 해운대 พออ่านในสำเนียงครับเขาหามมันก็มีข้อหามสำเนียง นี่สิพาไปทางคนหลายๆคนทางคนหลายๆเนาะพูดทางคนหลายหลาย คนหลายแห้งครับ วิวแบบว่าโคตรสวยเลยอ่ะวิวหลักล้านเลยอ่ะ ครับยามแลงๆคนหลายครับยามแลงเนาะคนหลาย คนหลายแห้งครับ ยามกลางคืนนะครับก็จะ มีคนมาเล่น วอลเลย์ด้วย เด็กน้อยเกาหลีครับ เขามาเล่นออกกำลังกาย ช่วงนี้คนหลายหลายครับช่วงนี้ หลายอีหลีบางคนกำลังย่างครับช่วงนี้ ช่วงนั้นคนบ่ค่อยหลายครับช่วงนั้น คนบ่ค่อยมีแต่ช่วงนี้คนหลายเดี๋ยวพาไปเบิ่งคนไทยหลายๆครับ บรรยากาศครับ คนจะเยอะมาก บรรยากาศครับโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย บ้านเรามันจะมีกอมะพร้าวเนาะหาดบางแสนเนาะแต่นี่มันจะเป็นกอไม้เนาะ โอ้ยไปสุดหูสุดตาพูนละครับพูนละพี่น้องเอ้ยย่างไปพูนละสุดหูสุดตาพูนละ นี่คนหลายครับช่วงนี้คนเยอะมากคนจะเยอะมากแถวนี้คนจะเยอะมาก แถวนี้คนเยอะ แต่แถวนี้คนไม่ค่อยหลายครับ นี่แหละครับเกาหลีเมืองเกาหลี ทะเลปูซาน เกาหลีที่รักของผม กองดากมันไม่ใหญ่นี่ แถวนี้คนหลายหลายครับมีแต่ผู้สาวเนี่ยกลางเว้นกับผู้สาวหลายแถวนี้ มันเป็นถนนคนเดินทางข้างบนอ่ะจะเป็นถนนคนเดินวัยรุ่นเยอะมาก
뭐야?
คนเยอะครับคนเยอะแถวนี้ คนเยอะครับคนเยอะมากแถวนี้ ทะเล해운대เกาหลีครับปูซานครับ ดูช่วงนี้คนเยอะมากครับ ให้ชมวิวเฉยๆครับว่ามีอย่างมาก
Hindi, ang layo mamaya. 가자. 산디 우리 여기 또.
เดี๋ยว
여기 그다음에 아까 우리 가서 한 번 더, 한 번 더. 그다음에 이따가 집에 가 택시.
어디 저기?
청주까지. 갈래 안 갈래? 어? 여기 똑바로. 지금 올라가 우리?
เราจะพาขึ้นไปเดินข้างบนนะครับ มีป้ายโฆษณามามากเลยครับนี่รสชาตินี่เด้อ ใครอยู่เกาหลีอย่าไปสแต็กเด้อบ่แซ่บกว่านี้ละโฆษณาให้ ไปกินแล้วไปซื้อแล้ว แบบว่าโคตรสวยเลยครับ ครับจุดนี้ เป็นจุดถ่ายรูปครับใครมาก็ต้องถ่ายรูปนะครับอยู่ตรงกลางเลย อยู่ตรงกลางเลยครับใครมาต้องถ่ายรูปนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างหาดนะครับ ตรงนี้ที่สุดหาด เป็นหาด ห้องใช้ข่อยอยู่พุ่นละย่างมาแต่พุ่นละคนหลายเติบอยู่เด้ แต่ข้างบนคนเดินเล่นเนาะข้างบนจะเยอะมาก เป็นซ้ายมากครับชมวิวจะมีของ ขายมีร้านอาหารขายข้างๆนะเนาะ แล้วมาดูในเมืองบ้างครับ เกาหลี เห็นไหมที่ถ่ายในวิดีโอนั่นตรงนี้นะครับ เกาหลีเมืองปูซานครับ อันนี้ก็น้ำทะเลนะครับทางนี้แต่มันเป็นให้เขามาถ่ายท่องเที่ยวครับ แบบว่าสวยมาก คนเยอะมากเลยครับ คนมาถ่ายรูป เนาะ คนมาถ่ายรูปหลายหลายครับเบิ้งเลย จะไปพาไปเดินเล่นครับ มันก็จะมีร้านอาหารชมวิวนะครับ ตรงนี้ ข้างในร้านอาหารชมวิว ข้างนอกก็มีร้านอาหารชมวิวเหมือนกันครับ มีเหล้ามีเบียร์มีไก่ครับ โอ้ย หอมดี สั่งกินก็เพื่อสิได้เนาะโดน โอ้เป็นร้านเหล้าตัวนี่ คนหลายชิบหายเลยร้านเหล้านี่ร้านเหล้าสัสๆเลยนี่ มาเราไปทุกหมองครับ ไปเกือบทุกหมอง จนถึงวันกลับพุ่นละครับ จนเงินหมดพุ่นละ จนเงินหมดนู่นแหละครับ มีล่องเรือยอชต์ด้วยนะครับ มีล่องเรือด้วยเห็นไหม ใครมีเงินเรือยอชต์ก็ไป ถ้าบ่มีเขาก็ได้แต่เบิ่งถ่ายรูปนี่แหละครับ บ่มีปัญญาไปคือเขา บรรยากาศแม่งบรรยากาศหลักล้านเลยครับ นั่งกินเหล้าเบ้อคักขนาด อันนี้คนโทรรอนั่งเรือยอชต์ครับ คนหลายขนาดคนหลายครับ คนหลายหลาย มันเป็นคล้ายๆเหล้าร้านเหล้าหรือริมฝั่ง บรรยากาศแม่งโคตรดีเลยครับ โอ้เบิ่งวิวหลักล้านเลยครับ วิวหลักล้านเลย ปูซานยามแลงๆครับ 해운대มานะครับ มาเที่ยวใครมีโอกาสมาเที่ยวนะครับ 해운대พิมพ์เลยภาษาเกาหลีหรือว่าพิมพ์ภาษาไทยใน Google เนาะ 해운대อย่างเงี้ย มาเลยครับ โรงแรมบักหลายหรืออาจจะให้จองครับช่วงเทศกาลเนาะ คนหลายครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง ให้เบิ่งครับ บรรยากาศแม่งหลักล้านเลยครับ
미안. 네, 산티양 여기. 산티양 여기가.
인사가자 끝 인사가자 인사 인사 먼저 บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
안녕. 안녕, 안 보여.
<coughs> 해운대ตอนกลางคืนครับบ๊ายบายครับ เที่ยวเกาหลีตอนกลางคืนไว้ทำนี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปใหม่จะไปไซเนาะ คลิปนี้เมาเลยครับ พอคลิปหน้าครับ